ในส่วนของข้อ หกขีดสี่ นะครับ วิธีการทำก็เราก็ new ก่อนนะครับ new แล้วเปิดเป็น pass มาเนาะ จากนั้นครับดูจากตัวนี้แล้วเราจะสร้างจากด้านไหนดี จะเริ่มจากเท่าที่มองนะครับ จะเริ่มสร้างจากด้าน top ก่อน ด้านนี้นะครับ ด้าน top สร้างด้าน top ขึ้นมา อ่าเรามาดูที่ด้าน top กันนะครับ ว่าส่วนของด้าน top เนี่ย มีส่วนไหนบ้างที่ทำให้เกิดเส้นบ้าง ก็เริ่มเลยนะครับ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูในจุดในส่วนของ origin ตรงนี้เนาะ origin เราต้องให้ origin อยู่ตรงนะครับ เราก็สร้างเส้นขึ้นมาก่อนนะครับ สร้างขึ้นมาก่อน แล้วเราค่อยให้ขนาด ให้รูปร่างใกล้เคียงก็พอนะครับ จากนั้นครับเราต้องให้ขนาดในส่วนของที่ใหญ่ที่สุดนะครับนะในที่นี้ขนาดที่ใหญ่ที่สุดก็คือส่วนของ ห้าสิบมิลลิเมตรเนาะ นี่ทั้งหมดนี้ เราก็ให้ส่วนของ ห้าสิบมิลลิเมตรไป จากนั้นครับก็ให้ในส่วนของความกว้าง ตัวนี้เนาะความลึกเข้าไปเนี่ย เพราะเราสร้างจากด้าน top เนาะ เราจะเห็นในส่วนของความกว้างกับความลึกนะครับ ในด้าน top เราก็ให้ขนาดไป เป็นเท่าไหร่ครับ สี่สิบ สี่สิบเนาะ แล้วเราจะเห็นว่าส่วนตรงเนี้ย มันไม่เท่ากันเนาะ แต่ที่จริงเนี่ยมันต้องเท่ากันนะครับ เราก็จะไม่ให้ขนาดเพิ่มเนาะ เราจะใช้เป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้มันเท่ากันเนาะ ตัวนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็น collinear แบบนี้ กดถูกนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราจะเท่ากันแล้ว จากนั้นก็จะทำในส่วนของความกว้างของแต่ละส่วนของช่องเนาะ ตอนนี้มันมีช่องอยู่ใช่ไหมครับ <coughs> เราก็ Smart Dimension นะครับ แล้วก็ให้ขนาดตามที่มีในส่วนของ Drawing เนาะนี่ตัวนี้พวกนี้นะครับ ให้แค่เท่าที่มีนะครับ ห้ามให้เกินนะครับ แล้วก็ห้ามบวกลบเองนะครับ เพราะว่าส่วนที่เขาให้มาเนี่ยเขามันมีความสำคัญอยู่นะครับ ในส่วนที่เขาใช้อ้างอิง แบบนี้เนาะเพราะตรงกลางเขาไม่ได้ให้พี่ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ แล้วต่อไปก็จะมีส่วนของความลึกเข้าไป ความลึกเข้าไปเนี่ย เนื่องจากมันเป็นรูปสามมิติเนาะเราจะเห็นว่าตรงส่วนเนี้ย มันจะมีส่วนที่ลึกเข้าไปอยู่ แต่เขาบอกเป็นแบบดึงขึ้นมานะครับ แบบนี้ตัวนี้นะครับ ว่าลึกเข้าไปเท่าไหร่ เข้าไปยี่สิบเนาะแล้วก็ให้ไป เป็นขอบตัวนี้อ้างอิงจากพื้นมาที่ยี่สิบนะครับ ตัวนี้ไม่เท่ากันก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ สร้างความสัมพันธ์ เส้นนี้กับเส้นนี้ coordinate อ่า แบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นอะไรครับ fully defined แล้วเนาะ จากนั้นเราก็ extrude ขึ้นมานะครับ extrude ขึ้นมาเท่าไหร่ นี่ครับ extrude ขึ้นมาอยู่ที่สามสิบนะครับ ดูจาก drawing ของเราเนาะสามสิบพิมพ์ผิดสามสิบนะครับ จากนั้นกดถูก อ่า เราจะได้รูปแบบนี้มา จากนั้นในส่วนนี้มันยังมีส่วนนี้นะครับ ที่โดนตัดอยู่ ซึ่งมันโดนตัดเป็นรูปอะไรครับ สามเหลี่ยม แบบนี้เนาะ สามเหลี่ยมที่โดนตัดอยู่ เราต้องสร้างพื้นที่สามเหลี่ยมมาที่ด้านนี้เนาะเพื่อใช้ในการ extrude cut หรือว่าตัดมันไป มาเรามาเริ่มกัน คลิกที่พื้นผิวด้านขวานะครับ จากนั้นก็มาที่สเก็ต จากนั้นเนี่ย เราก็ทำการสเก็ตรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา ยังไม่ต้องสนใจขนาดนะครับ ก็สเก็ตไปอย่างเดียว แล้วก็ห้ามให้เส้นเนี่ยอยู่ระหว่างกลางนะครับ ห้ามให้ขึ้นตัวนี้ ห้ามให้ขึ้นสัญลักษณ์ส่วนของรันการที่เราลากไปตรงกลางเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเราลากไปตรงเนี้ย แล้วเราคลิกนะครับ มันจะเป็นการ fix ขนาดให้เท่ากับส่วนของจุดศูนย์กลางนะครับ เราจะเป็นเลยกว่าหรือสั้นกว่าก็ได้ ยาวกว่าหรือสั้นกว่า แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ให้ขนาด ตัวนี้ให้ขนาดยังไง ตัวนี้ให้ขนาดอยู่นี่ห่างจากขอบเนี่ยอยู่สิบเราก็ให้แบบนี้ครับ จุดมาที่ขอบอยู่ที่สิบนะครับ ห้ามนะครับในการให้แบบจากฝั่งนี้ มียาวเท่าไหร่ยาวสี่สิบลบกับสิบเราให้ตรงนี้เป็นสามสิบห้ามนะครับ เราให้เฉพาะที่เขาให้มาเนาะ จากนั้นครับมีส่วนไหน อันนี้ให้แล้ว ส่วนไหนครับ นี่ส่วนนี้ที่ห่างจากพื้นนะครับ อยู่สิบ เราก็ Smart Dimension เนาะ คลิกที่จุดกับพื้น มาอยู่ที่สิบนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็เห็นไหมครับ เราจะเป็น fully defined แล้วเนาะ เรามาที่ feature จากนั้น extrude cut ครับ cut เป็น to all ครับ ตัดทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็คลิกถูก อ่า ตอนนี้เราจะได้รูปที่ใกล้เคียงขึ้นมาแล้ว จากนั้นครับ รูปนี้เราจะเห็นส่วนของรูวงกลมตรงนี้เนาะ เราก็ต้องเจาะนะครับ รูนี้เจาะทะลุนะครับ อ่า รูนี้เจาะทะลุนะครับ เราก็ต้องสร้างที่เพจนี้เนาะ จากนั้นก็สเก็ตเหมือนเดิมนะครับ สร้างส่วนของวงกลมมา วงกลมตัวนี้มีขนาดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ มีขนาดอยู่ที่แปดเนาะ เห็นไหมครับ มีคำว่า to อยู่ ก็คือทะลุ diameter อยู่ที่แปดอ้าวพิมพ์ผิดที่ ตอนนี้ครับ diameter อยู่ที่แปด จากนั้นครับมาดูที่ position ของมันนะครับ ตัวนี้จะมี position อยู่เนาะ ก็คือส่วนของสองอันนี้นะครับ เป็นส่วนของ position เราก็ให้ position เนาะ โดยการคลิกที่ขอบวงกลมนะครับ เราจะให้ position แรกเนาะ เป็นแนวตั้งตัวนี้ อยู่ที่สิบนะครับ เห็นไหมตัวนี้สิบ เราก็พิมพ์สิบแล้วก็ enter นะครับ ต่อไปส่วนของแนวนอนเนาะ ก็ขึ้นมาอยู่ที่สิบแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ extrude cut เหมือนเดิมนะครับ เป็น to all แล้วกดถูก อ่า รูปร่างตัวนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการทำให้มันตัวเนี้ย มันเป็นเนื้อวัสดุของอะไร อ่า ในข้อนี้นะครับ จะให้เป็นส่วนของ อ่า brass นะครับ หรือว่าทองเหลือง ก็คลิกที่ส่วนของ material นะครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ edit material อ่า Edit Material เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เยอะแยะมากมาย ตัว brass เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ copper นะครับ หรือว่าทองแดง นี่ copper iron brass จากนั้นเราก็ apply ได้เลยนะครับ จากนั้นกด close เราจะเห็นว่าเนื้อวัสดุเราเนี่ยเปลี่ยนสีไปเป็นสีของทองเหลืองนะครับ จากนั้นเราก็มาดูส่วนของ weight หรือว่าน้ำหนักนะครับ mass มันเนี่ยเท่าไหร่ แล้วก็คลิก mass มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างขึ้นมาบอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของจุด origin mass ทุกอย่างนะครับ หน่วยเป็นกรัมเนาะ โอเค ข้อนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ